Hello YouTube สวัสดีเพื่อนๆทุกคนสบายดีหมู่เพื่อน ชาว YouTube แบ่ มื้อนี้มากิน ຊີ້ນມ້າຍໄຂ່ດາວนะหรือเขาเอิ้นว่าຊີ້ນມ້າຍໄຂ່กระทะเนาะ เนี่ย ຊີ້ນມ້າຍมันหยัง ຊີ້ນມ້າຍคืออะไรก็คือชิ้นเนื้อหมูนั่นเองเนาะ หรือเปล่า ก็บ่ฮู้นะเฮ็ดเป็นก้อนเป็นก้อนมันสิมันเป็นอาหารเวียดนามเด้อพี่น้อง เป็นอาหารเช้ากินกับข้าวจี่ฝรั่งไปสิแหละ ข้าวจี่เนาะนี่ก็มีน้ำซุปให้ถ้วยน้อยๆแต่ก็สิราดลงนี่เลย ราดใส่ไข่ นะ แล้วก็ตักกินตักกินหรือข้าวจี่คุยก็ได้ นี่ เป็นตากินแบบพี่น้องจะแซ่บได้กินเป็นอาหารเช้าเนาะส่วนใหญ่ นี่ก็คือบรรยากาศห้านห้านคือห้าน ยี่สิบเก้า หรือห้าน29นั่นเองเนาะ บรรยากาศรอบๆห้านก็เป็นห้านบ่ใหญ่บ่โต มีโต๊ะเพียงแต่สองสามหน่วยบ่สองสามหน่วยหลายเนาะ คนก็บ่หลายบ่หลาย ตอนเช้าเนาะแล้วก็นั่งอยู่โต๊ะเบอร์เก้า เจอกันใหม่คลิปหน้าหมู่เพื่อน